สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในแคมป์นะครับ ก็ The Wolf Kitchen วันนี้นะครับ เป็น The Wolf X Roy's Premium Sausage นะครับ เมนูวันนี้ที่จะทำก็คือ Chili Dog เป็นเมนูไส้กรอกกับขนมปังใช่ไหมครับ หรือ hotdog ตัวหลักๆก็ครับมีขนมปัง แล้วก็นี่ต้องเป็นไส้กรอกเยอรมันนะครับ หนังกรอบๆเพื่อกินกับเมนู chili dog ของเรา Roy's Premium Sausage ครับ ตัวนี้เป็นไส้กรอกปาปริก้านะครับ เพราะจะมีรสของเครื่องเทศหน่อยนะครับ แล้วก็มีความเป็นไส้กรอกเยอรมันเนี่ยกินกับขนมปังแล้วก็ chili sauce ที่จะทำเนี่ยเข้ากันดีมากๆ เรามาดูกันนะครับว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ วัตถุดิบหลักครับ ตัว dog นะครับ นี่ไส้กรอกปาปริก้านะครับจาก Roy's Premium Sausage แล้วก็มีขนมปังนะครับเป็นอันนี้เป็น roll bun หรือเพื่อนๆจะใช้เป็น hotdog bun ก็ได้นะครับ ง่ายๆ หาได้ง่ายเหมือนกัน ผมใช้ roll bun วันนี้ก็จะมีหมูสับหรือจะใช้เป็นเนื้อก็ได้นะครับ หรือเป็นหมูผสมกับเนื้อบดก็ได้เหมือนกัน กระเทียมแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศบดเข้มข้น tomato paste แล้วก็จะมีมะเขือเทศสับผมใช้เป็นกระป๋องนะครับ ก็สะดวกดี เพื่อนๆจะใช้มะเขือเทศสดก็ได้นะครับ แล้วก็มาสับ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 ละเอียดก็เอาไปผัดกับซอสอีกทีนึง หลังจากมะเขือเทศนะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องเทศละ แล้วก็จะมีพริกปาปริก้านะครับ นี่เพิ่มสีสันกับกลิ่นของมันเพราะพริกปาปริก้ามันไม่ได้ให้ความเผ็ดมากนะครับออริกาโน่ครับ chili powder ก็เป็นพริกป่นนะครับ นี่เพิ่มความเผ็ดร้อนอ่าตัวนี้เป็น Worcester sauce นะครับ แต่จะเป็น Worcester sauce แบบที่มีความเผ็ดขึ้นมานะครับ นี่ลองไปหากันดูได้ อีกตัวนะครับ นี่เป็นเครื่องเทศที่เขาเรียกว่าให้ความหอมและความโดดเด่นของ chili dog เหมือนกัน ก็คือยี่หร่าเป็นยี่หร่าป่นหรือ cumin นะครับ น้ำตาล แล้วก็ปรุงรสด้วย salt and pepper เกลือพริกไทยเหมือนเดิม แล้วก็มีอันนี้เป็นมายองเนสนะครับ เราจะใช้กับขนมปังตอนที่เราจะเสิร์ฟ มีเนยจืดไว้เพิ่มความหอมหวานของขนมปังอีกนิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากเตรียมกระเทียมกับหอมใหญ่ก่อนละกัน โอเคครับ เดี๋ยวก็จะซอยกระเทียมนะครับ ก็กระเทียมก็ซอยละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็เขาเรียกอะไรสับแหละ โอเค กระเทียมของเราได้แล้ว ต่อไปก็หอมใหญ่ครับ ใช้หนึ่งลูกนะครับ ก็จะซอยเป็นเต๋าไว้โอเคครับ ก็เตรียมหอมกระเทียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มทำตัวซอสกันเลยนะครับ ตั้งเตาเลย ก็จะใช้ไฟกลางนะครับ เดี๋ยวจะใช้น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ขั้นแรกก็เอาตัวหอมใหญ่นะครับ ลงไปผัดก่อน หอมใหญ่เราก็ผัดไป เรื่อยจนมันเริ่มใสนะครับ ผัดไม่ให้มัน caramelize เหมือนเราทำ เมนูซอสอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ให้มันแค่ใสๆ นิ่มๆ อ่อนๆ เบาไฟหน่อยนึง พอมันเริ่มใสเราก็จะใส่ กระเทียมที่เราสับไว้ลงไป ผัดอีกนิดหน่อยนะครับ ให้กระเทียมเนี่ยมันเริ่ม โดนความร้อนแล้วก็สุกส่งกลิ่น เริ่มหอมแล้ว นะครับ มีกลิ่น กระเทียม บางๆกับหัวหอมนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่หมูสับนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้อก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย หรือบางทีก็เขามักจะผสมเนื้อกับหมูนะครับ เพื่อให้ได้ texture ทั้งสองรูปแบบแล้วก็ได้กลิ่นของเนื้อ เกลือกับพริกไทยนิดหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาติของหมู พริกไทยครับ ใช้เป็นพริกไทยดำนะครับ บด จะหอมดี หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใส่มะเขือเทศสับ อันนี้เป็น มะเขือเทศสับกระป๋องนะครับ ผมใช้อย่างนี้มันสะดวก แล้วก็มันก็จะมีน้ำตัวมะเขือเทศเนี่ยอยู่ด้วย คือถ้าเกิดเพื่อนใช้เป็นมะเขือเทศสดก็ได้นะครับ สับหยาบๆ แล้วอาจจะเพิ่มเติมน้ำอุ่นลงไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มตัวน้ำในซอสเนี่ยต่อไปเราก็จะใส่ tomato paste หรือเป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ เป็นบดตัวนี้ก็หาซื้อไม่ยากแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เอง เกือบจะหนึ่งช้อนโต๊ะ ตัวมะเขือเทศบดเข้มข้นเนี่ยมันจะเพิ่มสีของซอสเราเนี่ยให้มันแดงเข้มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีความหวานของตัวมะเขือเทศ แล้วก็มี รสชาติเค็มๆนิดๆนะครับจากที่เราปรุงรสหมูไป ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้พริกป่นป่นละเอียด ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบความเผ็ดเลยนะ แต่ว่า chili dog ของเราต้องมีรสชาติแบบเผ็ดๆหน่อย ต่อไปก็จะเป็น smoked paprika ตัวนี้ผมอยากได้กลิ่น smoke smoke นะครับ เพราะว่าตัว smoked paprika เนี่ยมันจะไม่มีความเผ็ดมากนะครับ มันจะได้กลิ่น smoke smoke ของความเป็นพริก ต่อไปก็จะเป็นตัวเม็ดยี่หร่าป่นนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แต่ว่าผมชอบรู้สึกว่ากลิ่นของ chili dog เนี่ยมันอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวของยี่หร่ามันจะเป็นกลิ่นกลิ่นเครื่องเทศที่ที่เขาก็จะใส่ในพวกแกงอินเดียหรืออะไรเงี้ยนะครับ แกงกะหรี่อินเดีย ก็ลองนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวลองมาชิม เริ่มหอมขึ้นมาละ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็น Worcester sauce นะครับ spicy Worcester sauce ตัวนี้ก็จะมีความเปรี้ยวความเผ็ดนะครับ แล้วก็ น้ำตาลอีกนิดนึง เราก็จะมีความ ข้นๆจากพวกผัก ที่เราใส่ไปนะครับ หัวหอมมะเขือเทศ อ่ารสชาติได้แล้วนะครับผมให้มันมีความเผ็ดนำหน่อยแล้วก็หอมกลิ่นของอตัวยี่หร่าแล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะใส่ออริกาโนลงไปมันจะใส่ไม่เยอะมากนะครับออริกาโนเนี่ยมันเหมือนให้เราก็หอมเพิ่มขึ้นมาหน่อยเพราะถ้าเกิดเยอะมากเกินไปเนี่ยมันจะขม โอเคครับตอนนี้ก็ ซอสของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพักตัวซอสนี้ไว้ก่อน อ่า แล้วเดี๋ยวมาทำ hotdog ตัวไส้กรอกกันก็เดี๋ยวผมจะตั้งไฟนะครับต้มน้ำเราจะใช้การลวกหรือต้มแบบไฟอ่อนๆเบาๆครับไม่ต้องให้มันเดือดมากใช้แค่แบบอุ่นๆร้อนๆแล้วก็เหมือน warm แล้วก็เป็นการ warm ไส้กรอกนี่แหละเพราะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงแบบน้ำเดือดปุดๆเนี่ยตัวไส้กรอกอ่ะมันอาจจะแตกได้ไส้กรอกเราใช้เป็นไส้กรอกปาปริก้านะครับ วันนี้มันจะหนังกรอบมากๆกิน เมนู chili dog นี่เข้ากันสุดๆน้ำมันเริ่มเริ่มปุดๆนะครับเราก็ให้ไฟประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปเร่งไฟมันแบบหรี่ๆเลยเพื่อเลี้ยงให้น้ำแค่อุณหภูมิอุ่นๆ เสร็จไปแล้วนะครับทุกคนกับเมนูวันนี้ Camper and the Wolf X Roy's Premium Sausage นะครับวันนี้เราใช้วัตถุดิบคือไส้กรอกปาปริก้านะครับไส้กรอกสไตล์เยอรมันมาทำเป็นลักษณะ hotdog chili dog สไตล์อเมริกันก็ลองไปทำกันดูนะครับเมนูนี้ทำง่ายๆครับยิ่งไปกันหลายๆคนนะครับทำซอสหม้อใหญ่ๆเตรียมแค่ hotdog ขนมปังตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟลองไปทำกันดูครับผมว่าไม่ยากนะครับได้ผลยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกพวกเรากันบ้างนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกด Subscribe เดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วติดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเมนูจาก Roy's Premium Sausage ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับใน Facebook Fanpage Roy's Premium Sausage นะครับลองไปติดตามกันดูก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับว่าเราจะมีเมนูอะไรนะครับที่น่าสนใจมาทำในแคมป์หรือเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนครับ Camper The Wolf